สวัสดีครับ เจอกันกับผมนะครับ กิตติบนช่องกิตติคนคำนวณทีวีนะครับ คลิปนี้ เอ่อ กสิมาบอกมาบอกมากล่าวกันถึง ผลงานที่ผ่านมาเนาะปีนี้นะครับเนาะ คลิปนี้นะครับสีเว้าเรื่องผลงานของปีหกห้าเนาะของผมเองนะครับในส่วนของผมเองแล้วก็ บอกถึงความเป็นไปได้ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ เนาะ ก่อนอื่น คลิปนี้ผมจะเอาไว้ในช่องอ่าในช่วงของกิตติคนขี้คุยนะครับ เป็นน่าจะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม <laughs> จำบ่ได้ นะครับบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วกิตติคนขี้คุยเนาะ คุยบ่ออกครับเพราะว่า ผลงานผมปีหกห้าเนี่ย ผมยอมรับตรงๆนะ นะครับมีมีเพียงเอ่อ เฉียดเฉียดมีงวดเดียวนะครับคืองวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ที่มันเข่าตัวกลับเนาะผมให้เจ็ดหาไปมันออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดล่างนะครับ ผมให้ห้าเจ็ดผมให้เจ็ด หาล่างนะครับเจ็ดห้าล่าง นะมันออกห้าเจ็ดล่างนะครับ นอกนั้น ก็มี งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับที่เขาวิ่งบนวิ่งล่างเลยหาบน เจ็ดล่างนะครับแต่ว่าเลขชุดสองตัวสามตัวว่าเขานะครับ นอกนั้นก็ มันคล้ายๆกับปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่ในช่วงต้นปีเป็นแบบนี้แหละ เฮ็ดให้ผมเอ่อ <laughs> หมดมุกนะครับหมดมุก ปีที่แล้วนี่คือกันไปเจอเลขอันไปเจอเลขนั่นเลขนี่นะครับนะ กลายเป็นเลขบ่เข้าไป ปีนี้ผ่านมาแล้วทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวด มีเข้าอยู่แค่สองแค่งวดเดียวนะครับเข้าตัวกลับด้วยไม่ได้เข้าตัวตรง คือวันที่สิบเจ็ดกุมภา <laughs> นะ โอเคเพราะฉะนั้นที่ผมพูดเรื่องผลงานที่ผ่านมานะครับไม่ใช่อะไร อยากสิเตือนว่า เอาไปเป็นแนวทางเลยนะครับผมจริงใจกับการนำเสนอข้อมูลนะครับผมก็เลย บอกตรงไปตรงมาเลยว่า แบบนี้แหละนะครับผมเฮ็ดคลิปแบบนี้เฮ็ดนำเสนอวิธีการแบบนี้ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดที่แรกแหละครับเนาะผู้ใดที่ตามผมแรกๆเลยก็สิฮู้ว่า ผม หวยเข่าผมก็บอกว่าเข่าหวยบ่เข่าผมก็บอกว่าบ่เข่าเนาะ นะครับ โอเค ผลงานงวดที่ผ่านมาเนาะ วันที่สอง พฤษภาคมนะครับ หวยมันออกเนาะหกห้าแปดหกสองสี่เนาะนี่คือรางวัลที่หนึ่งเนาะหกห้าแปดหกสองสี่แล้วก็ศูนย์เก้าล่างนะครับ ศูนย์เก้าล่าง ซึ่งผลงานก็ เลขหกตัวผมนะครับ เลขหกตัวผม เข่าแค่เลขศูนย์ กับตัวใดล่ะกับเลขสี่น่ะนะครับ <laughs> เออเลขศูนย์กับเลขสี่แต่ว่าตารางเลขกำลังวัน เป็นความผิดพลาดของผมเอง เลขมีครบหมดเลยนะครับตารางร่วมอ่ะเนาะ มีหกมีสองมีสี่ นะครับบ่มีแต่เลขศูนย์อ่ะเลขเก้าก็มีนะครับบ่มีแต่เลขศูนย์ที่ผมคุยไปเมื่อวานเนี่ยเนาะ นะครับบ่มีแต่เลขศูนย์ตัวเดียว ที่นี่ กสิมาบอกเรื่องวันที่สิบหกนะครับ ผมจับสังเกตเบื้องแล้ว ปีนี้นะครับผ่านมาแล้วแปดงวดเลขตัวหนึ่งที่มา มาประจำเลยนะครับเลขศูนย์ ผมสิไล่สู่ฟังได้ผมสิบอกสู่ฟัง เอ่อ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสามตัวบนนี่ออกสามศูนย์แปด สองตัวล่างนี่ออกสามศูนย์นะครับศูนย์บนศูนย์ล่างเลยนะ พอมาวันที่หนึ่งเมษหนึ่งมีนาคมนะครับเว้นงวดหนึ่งเนาะเว้นงวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะ หนึ่งมีนาคมครับออกเก้าศูนย์ห้า บน ศูนย์เจ็ดล่าง เป็นยังไงล่ะบัดนี้ นะครับ แล้วงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับศูนย์สามล่าง ต่อมาครับวันที่หนึ่งเมษายนนี่ หนึ่งศูนย์ล่าง นะครับ หนึ่งศูนย์ล่าง แล้วก็เว้นไว้งวดวันที่สิบหกเมษายนไม่มีเลขศูนย์เลยนะครับ ก็มาโผล่งวดล่าสุดคือวันที่สอง พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เก้าล่าง ถ้านับเป็นงวดนะครับนับเป็นงวดเนาะคราวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งหมดห้างวดนะครับที่มีเลขศูนย์ติดเด่น จากแปดงวด นี่คือ จุดสังเกตที่น่าสนใจครับ จุดสังเกตที่น่าสนใจก็เลยนำมาบอกสู่ฟัง เนาะ แล้วก็อีกสุดสังเกตจุดสังเกตหนึ่ง บ่มีเลขหามเลยนะครับ สามตัวบนไม่มีเลขหามเลยนะ วันที่สิบเจ็ด มกราคมนี่เนาะ หนึ่งห้าเก้านะครับ สองตัวล่างกับเก้าสองบ่เบิ้ลบ่ตองบ่หามเนาะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสามศูนย์แปดบนแล้วก็สามศูนย์ล่าง ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ห้าเก้าเจ็ด บนแล้วก็ห้าเจ็ด ล่างนะครับไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม ส่วนวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเก้าศูนย์ห้าบนแล้วก็ศูนย์เจ็ดล่างนะครับบ่เบิ้ลบ่ตองบ่หาม ถัดมาครับวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ แปดหกเจ็ดบนแล้วก็ศูนย์สามล่าง บ่เบิ้ลบ่ตองบ่หามนะครับ ถัดมาวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหกหนึ่งแปดบนหนึ่งศูนย์ล่างนะครับบ่เบิ้ลบ่ตองบ่หาม ถัดมาวันที่สิบหกเมษายนนะครับ เก้าหนึ่งเก้าโอ้อันนี้หามนี่เออลืมเบิง เก้าหนึ่งเก้านะครับ หามลักลอยกับลัก หน่วยนะครับ แล้วก็ห้าแปดล่าง แล้วก็ล่าสุดหกสองสี่เนาะกับศูนย์เก้านะครับวันที่สองที่ผ่านมานี่ เออมีอยู่งวดหนึ่งเนาะ เก้าหนึ่งเก้า ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่ผมเคยคุยไว้ตลอดแหละผมสิบ่วิ่นเลขเบิ้ลเลขตองเลขหาม เพราะว่า เออเลขเลขเบิ้ลวิ่นอยู่นะครับสองตัววิ่นอยู่ นะ ห้าห้าหกหกจังซี่เนาะวิ่นอยู่ แต่ว่าเลขสามตัวนี่สิบ่วิ่นเบิ้ลวิ่งตองวิ่งหามนะเพราะว่า โอกาสมันมีอ่ะแต่ว่ามันมีน้อยนะครับ ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดนะ มันมีบ่กี่งวดนะครับที่สิออกลักษณะ เลขกับตัวเดียวออกอยู่ในชุดเดียวนะเนาะ เว้นแต่ว่า ออกทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างหนึ่งตัวนะ ยังงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะเนาะ ห้าเก้าเจ็ดบนแล้วก็ห้าเจ็ดล่างตัวเดียวบนล่าง แล้วก็อีก <laughs> บอกจะฟังแล้วเนาะศูนย์ศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับ ผมว่า ปีนี้เลขศูนย์มาแรง นะครับ แต่ว่าลักษณะ ลักษณะลักษณะเออ หนึ่งกุมภา หนึ่งมีนา สิบหกมีนา หนึ่งเมษาติดต่อกันสามงวดเลยนะครับมาติดต่อกันสามงวดเลยเลขศูนย์ เว้นไว้งวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับ แล้วก็มาเด่นอีกครั้งหนึ่งคือศูนย์เก้าเนาะ สอง พฤษภางวดที่ผ่านมา มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะเป็นเลขศูนย์แต่ว่าตารางเลขกำลังวันน่ะ ตารางเลขกำลังวันนะครับ มันบ่มีเลขศูนย์หรอกเด้ มันมีอยู่ตารางข้างแรมนะครับแต่ว่าผมบ่ ท่านได้เบิ่งปฏิทินอยู่ ว่ามันข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับ มันเลขศูนย์มันสิอยู่แต่ว่าตารางข้างแรมนะครับเนาะแต่ว่าตารางร่วมกับตารางข้างขึ้นของวันจันทร์นะครับ มันสิบ่มีเลขศูนย์เนาะ ก็ ยึดตารางร่วมนะครับที่ผมบอกให้ฟังคลิปที่แล้วเนาะถ้าผู้ใดท่านได้เบิ่งย้อนไปเบิ่งคลิปเมื่อวานด้วยครับเด้อ แต่ว่าผมมั่นใจว่า เลขตัวเก่าสิมาอีก ต้องมีเลขหกหรือเลขเก้าอะนะครับ หกกับเก้าอะ ตัวใดตัวหนึ่ง หรืออาจสิมาทั้งสองตัวพร้อมกัน ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง หรืออาจจะเป็นหกเก้าก็ได้เนาะ <laughs> ผมก็บ่กล้าฟันธงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่า เออ <laughs> ผลงานปีนี้นะ เอาจริงๆอ่ะผมบ่ได้คอยเบิ่งผลงานตัวเอง แบบย้อนหลังเป็น เป็นงวดๆแบบนี้ ปกติผมเบิ่งเป็นสรุปเป็นงวดเป็นงวดเนาะงวดต่องวดแล้วผมก็ลืมๆไปเลย ปีนี้มานั่งเบิ่งผลงานตัวเองพร้อมกันแปดงวดพร้อมกันเนี่ย เออ <laughs> เพิ่งเข้าแบบว่าเข้าตรงเข้าตัวกลับนะเจ็ดห้าเนาะห้าเจ็ดนะเนาะ ซึ่งแปดงวดแล้ว บ่ทันได้ปังเลยนะครับเตือนไว้แล้วกันเอามาบอกทุกฟังเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆนะครับ ถ้าผู้ใดเชื่อ <laughs> ผู้ใดยังชื่นชอบในแนวทางอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ลอตเตอรี่ จังไดล่ะ <laughs> ลอตเตอรี่บ่มีขายเกินราคา โอเค <laughs> วกไปวนมานี่แหละเจอกันในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมมาแบ่งปัน ผลงานของผม <laughs> กับแนวทางของงวดที่ถึงนี้เนาะกับบอกเรื่องจุดสังเกต ของหวยปีหกหายฟัง เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ